แล้วครับการทำน้ำฝรั่งของผมเนี่ย ผมก็มีแค่ น้ำเชื่อม น้ำเปล่า เกลือ และก็ฝาล่าง ฝรั่งก็ล้างนะฮะ อะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ย พยายามเอาออกนะฮะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่ามันเป็นรอยช้ำหรือว่า หนอนมันเข้าไปแน่ อย่าเสี่ยงฮะอันตราย โอเค แล้วก็ หั่น เม็ดไม่เอา เดี๋ยวเข้ามาเช็คเม็ด ก็ถือว่าโอเค นิดหน่อย ใครอยากกินเม็ดแล้วแต่ครับ <laughs> ผมไม่ได้กิน เดี๋ยวมาเอาเม็ดเขาที่หลัง นะ โอเค ปั่นธรรมดานะฮะ โดยปกติเนี่ย ถ้าด้วยความชอบส่วนตัวของผมเนี่ย ผมไม่ชอบกรองเขาให้มันมีกากหน่อยๆ แค่ผมชอบมากกว่าชอบอย่างนั้นมากกว่า จะได้ปั่นง่ายๆหน่อย ฝรั่งอะไรจะไม่ได้ละกิมจูมั้ง ซื้อรถเข็นขับ เข็นผ่านมา รู้จักกันก็เลยซื้อไว้แต่ว่า ถามว่าอยากกินไหมก็ไม่อยากกินแต่ว่าอุดหนุนเขา แต่ได้มาแล้วก็ ต้องทำอะไรสักอย่าง เออเม็ดน้อยจังดีจังเลย ทำลูกเดียวพอดีกว่ามั้ง จะเต็มไปปะเนี่ยลองดูฮะทำไปกะไป ไม่มีอะไรแน่นอน หมดแล้ว เยอะไปแล้วมั้ง มีความรู้สึกว่าเยอะไปไหม แต่ก็ไม่หยุดทำนะ คงหมดแหละ เอาให้หมดเลย จบ <laughs> บางทีทำอาหารคนเดียวก็เนี่ยพูดกับคนพูดกับตัวคนเดียวอยู่คนเดียวก้องแก้งก้องแก้ง ต้องหาภรรยาแล้วดูแนวแล้ว ไม่มีใครมานั่งทะเลาะด้วยเลย อืมสงสงสัยจะเป็นกิมจูครับ ผมไม่แน่ใจเม็ดมันน้อยน้อยมาก แต่ซื้อมาฝรั่งเม็ดน้อยๆนี่ผมชอบนะ ไม่เสียดุลการค้าเท่าไหร่ <laughs> เอาละ พอจบข่าว โอ้แทบล้นเลย ใส่น้ำไหมล่ะ ไม่รีรอ ประกอบแล้วก็ปั่นเลยครับ ขอดูหน้าตาหน่อยสิ น้ำมีแต่เหมือนน้ำน้อย อีกสักนิดสิ ผมก็อยากได้ที่มันเข้มข้นอ่ะ ใช้น้ำใช้น้ำสะอาดต้มสุกนะฮะ อย่าไปใช้น้ำก๊อก น้ำประปาที่มันมีคลอรีนนะ เสียรสเลย โอเค อันนี้เป็นกากเขานะครับนะเรามาคั้น ใส่ผ้าขาวบางคั้น แล้วก็จะได้น้ำใสๆ แบบนี้ เอาละครับ เราคั้น เขาจากผ้าขาวบางหนึ่งรอบแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาใส่ตะกอน เอ่อ ตะแกรงตาทีที นะฮะ อีกหนึ่งรอบ พวกนี้นี่ น่ากิน แต่วันนี้ ขอเปลี่ยนใจเลือกไม่กินดีกว่า กินน้ำสนุกสนุกเลย อ่าโอเค เดี๋ยวใส่เกลือหน่อย และก็น้ำเชื่อม บีบมือสั่นกันเลย ไม่ต้องไปตั้งไฟไม่ต้องไปอะไรนะครับ ใส่น้ำแข็งก็พร้อมเสิร์ฟเลย แต่นี่เดี๋ยวผม จะกินสดๆเลย อยากได้อยากโดน น้ำฝรั่ง สักแก้วไหมครับ